ช้อนช้อน
มาค่ะมาทานข้าวกัน วันนี้มาป่าแวน่าอีกแล้วนะคะ อากาศก็ดีดีค่ะวันนี้
อ่ะ
อากาศดี เอาได้ทำไมไม่ดึงอันนี้ไปนั่งล่ะ
นั่นนี่นั่งนี่แหละ
นั่งได้ไหม
ได้ อ่ะ
โอเค
อ่ะมาเด้อมาเด้อเอาตัก ยิ้มให้เจ้าที่เจ้าทางนะ
เออเห็นนะอยู่
เห็นอยู่เหรอ
เห็นเอารถมาทางนี้
เออเห็นเออ
เอารถมาจอดตรงินี้
อ่ะก น
เอารถเก๋งจอดตรงนี้รถเก๋ง
กินกินกิน
เอาอะไรของใครน่ะ สมบัติของใครร่วง
ค่อย
มาค่ะทานข้าวกันค่ะทานข้าวป่า
มาเด้อเจ้าที่เจ้าทาง
มีมะม่วงมาด้วยนะคะนี่กล่องมะม่วงนะคะ
มาเด้อที่เจ้าทาง
อันนี้ก็เป็นขนมเค้กอันนี้มะม่วงนะคะ
มากิน
นี่ก็เป็นผักลวกผักต้มของพี่กัญญา ของพี่กัญญาหมดนั่นแหละร้านไม่ได้เอาอะไรมาหรอกแล้วเรามะม่วงกับขนมมา
มากิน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 ของใครก็กิน ไหนอะไอเดี๋ยวลืม
มีน้ำพริกนะคะ มีน้ำพริก น้ำพริกในกล่องนี้ แล้วก็มีอะไรนี่ห
หมูไอ้นั่นหมูเปรี้ยว
มูส้มอันนี้หมูส้มค่ะ
ที่ค่อยพูดไงอ่ะ
หมูส้มอันนี้หมูอะไร
หมูแดดเดียว
อันนี้หมูแดดเดียว มาค่ะมาทานด้วยกันทีนี้
ชิมที่ว่าฝีมือพี่เป็นไง
ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
กิน กับผม
มีกาแฟด้วยนะคะ มีกาแฟต้มมาด้วย
คนอร่อยกิน
นี่เหรอพี่บอกพี่เอาช้อนมา
อ่ะ
กล่องข้าวน้อยค่าแม่มาด้วยนะคะเนี่ยค่ะมีกล่องข้าวน้อยค่าแม่ด้วย
<laughs>
วันนี้ไม่ฆ่าแม่วันนี้ฆ่าเพื่อน <laughs> ถ้าทานไม่อิ่มเดี๋ยวเพื่อนจะฆ่าค่ะ มือล้างแล้วนะคะ ล้างแล้วเอาสเปรย์มาฉีดมือด้วย
อร่อย
อร่อยไหม
อืมอันนี้อร่อย
เอาพริกพริกพริกเอาไปพริก
อืม
พริก เนี่ยพริกที่ไปเก็บที่เมื่อกี้นี่ค่ะ ที่แวะเก็บที่แวะหน้าเป็นรสชาติยังไง
ชิมดู อืม
รสชาติยังไงพริก
เริ่มเผ็ดแล้ว
เริ่มแล้วเหรอมันแก่แล้วไง
อืม กินกับนี่กำลังดีเลยแล้ว
ไหนดูสิ มันแก่แล้ว
อืม
หอมเนาะ
อืม
เห็นเนาะ
อืม
ไหนลองทานอันนี้ดูสิ
ชิมดู
ไม่ใช่อันเนี้ย
อันไหน
เนี่ย
พี่เลือกแล้ว เป็นไง
ไม่แก่เนี่ย
ไม่แก่ ลูกกับเบ้อเลยไม่แก่เลย
ผ่าแล้วอ่ะ
ผ่าให้แก้วดูแล้ว
ผ่าแล้วตัดเม็ดมันออกเนาะ
อืมไม่ต้องตัดเลยเม็ดมันก็ไม่แก่นี่ไงก็ไม่ได้ตัดอ่ะ มันข้าวป่ามันอร่อยเนาะ
พริกที่เก็บมา เริ่มเผ็ดแล้ว ไหนผักโขมแก่ไหม
ป้า ไม่แก่กินไปเลย
ผักโขมเริ่มแก่แล้วนะ
มันมีดอกแล้ว
โยนเข้าป่าเลย
ยังไงป่นปลานั่นแหละ ข้าวคั่วพริก
ปลาที่นั่นเหรอที่ซื้อในเขาลันนั่นเหรอ
นั่นแหละ
ที่พี่ว่าจะเอาไปตำน้ำพริกกัน
อืม
ที่มาเดินกับสามีวันเสาร์ว่าจะหยิบอยู่ คิดไปคิดมาแล้วไม่หยิบ
นี่ไงหมูแดดเดียวกินดิ
เพราะพริกไม่มี เมื่อวานก็ลืมหยิบพริกที่ร้านแจกเนาะ
อืม
ที่เขียวๆเห็นไหมที่มันทำไม่เห็นแล้ว
ที่เจ้าไม่มีกินแล้วเหรอ
อืม หมดแล้ว
ถ้ามีพี่มาอะไรเอามาให้สีแดงหน่อยนะ
อืม หนูจะไปซื้อสีแดงกับสีเขียวมาผสมกันแล้วก็มาอบ แล้วเที่ยวหน้านะเวลาพี่ตำน้ำพริกนะพี่จะดีมากเลย
ทำไม
เพราะหม้ออบไง
เอาไว้อบเติม
หม้ออบที่เราสั่ง
อืม
พี่ก็หั่นหัวหอมหัวหอมหัวใหญ่ๆแครอทแครอทอะไรของพี่แล้วแต่
อืม
พริกเขียวพริกแดงพี่ผสมแล้วพี่ก็อบ
นี่รัดของชอบเจ้า นี่ ที่มันมีคน
อบเสร็จแล้วพี่ก็ตำเลย ดีมาก
เขาไปเจอข้าววันที่ตู้เย็น
ไปเจอที่ไหน
เขาขนออกมาเขานึกว่าเป็นไอ้แกง
รัฐก็ว่าของรัฐก็มีอยู่นะ
เปรี้ยวดีเห็นปะ
มันเป็นหมูสามชั้นเหรอ
อืมเหมือนน้ำด้วยกระดูกด้วยเขาทำไว้
อืมเค็มกำลังพอดีเลย
เนาะ
อืมไม่จืด
อันนี้อาจจะจืดไปหน่อย
เค็มกำลังดี
อืม
เนาะ
กำลังกินเลย
อืม
เปรี้ยวกำลังกิน
ถ้าจืดกว่านี้ก็ไม่อร่อย
น่าอร่อยด้วยเปรี้ยวกำลังดี
อืม รสพอดีมากเลยเนาะ
อืม ทอดเมื่อคืนนี้พี่ไม่กินเพราะพี่แปรงฟันแล้ว
อืม
ไอ้มาที่นี่ไปกินหมดเลยถ้าเขาไม่ยัดไว้ไม่ได้กินนะเนี่ย
ไปนั่งทานเล่นเหรอ
มันก็กินข้าว จองที่เลยดีดีนะเรา
ที่เก่าเวลาเดิมไม่ใช่เหรอ
อืม
หมูส้มอร่อยอร่อย
ขายได้อยู่นะเนี่ย
อืม อร่อยทุกอย่าง
อยากได้ปลามันไม่ได้เจ้าไม่ได้กินจ้ะ <laughs> ปลา
อร่อย แล้วก็นึกว่าได้แล้วรัฐอุตส่าห์ไม่ถามนะรัฐคิดในใจนะ
<laughs>
รัฐคิดในใจนะ
อืม
บอกว่าให้ลูกชายไปซื้อปลา
ก็มาตอนมาให้ค่อยสิ
ให้เงินเขาแล้ว
ให้ตัง30มันซื้อของมัน 16 อยู่
ให้ไปซื้อวันไหนวันนี้แหละ
วันพุธไง
วันนั้นแหละวันนั้นแหละ
เขาไม่ได้มาเขาเอาเงินวางไว้ <laughs> อยู่
แล้วก็คิดในใจรัฐไม่ถามนะเมื่อวานนี้แล้วก็คิดในใจ
อืม
สงสัยพรุ่งนี้ต้องเซอร์ไพรส์ปลาแน่เลย
อืม พี่ไม่ค่อยสบายหรอกถ้าบอกมีปลาให้กินก็มีปลา บอก
เซอร์ไพรส์บ่อยจะตายปลา
อืม
มีอะไรมาเห็นไหมอะไร
อืม ที่อยากทำ
บางทีบอกหมดแล้วไง
เราอยากกินเพราะว่าเราหิวปลาไม่ได้เนี่ย จะสั่งให้ข้ายาไปซื้อให้เมื่อวานจะซื้อก็มันช่าง
ถ้าเราไม่เอาไปหมักเกลือหมักอะไรนะเราไปคลุกเกลือแล้วทอดเลยก็อร่อย
คือว่า อร่อยแต่ว่าเราเก็บไว้นานเราต้องทำแบบที่ทำ
ไม่ถ้าเราทอดแห้งๆก็เก็บเข้าฟรีซได้เหมือนกัน
ลวกกำลังนิ่มเนาะตอนนี้ อันนี้ไหม
ถ้าลวกไวกว่านี้มันจะแข็ง
แก้ขัดได้อยู่
อะไรแก้ขัด
ของเนี้ย
ยังไม่กินหมูแห้ง
ที่ ว่านะ
หมูต้มอร่อย
อืม
เดี๋ยววันหลังซื้อสามชั้นไปทำหมูต้มดีกว่า
อืม จำได้ไหมที่พี่ทอดมาให้เจ้ากินหมูแดดเดียวน่ะที่มีอันนี้มันไม่เปรี้ยวเจ้าบอกชอบเห็นนะ
อืม อืม อืม
แต่วันนั้นพี่มาอะไรเอามาให้ ก็เลยหั่นนี่ไปด้วย
เมื่อเช้าไม่ได้ทานอาหารเช้า
พี่ก็ไม่ได้ทาน
ทานขนมที่ไปซีกหนึ่งมันหวานแล้วก็เลยไม่ทานต่อ
กินทั้งหมดเลยผัก
อะไร
ผักนะ ที่กัดอร่อยอยู่ หมูอ่อน
ผู้ชายเมื่อกี้น่ากลัวเนาะ ดูข่าวเยอะเลยกลัว ดูข่าวเยอะที่ว่าไปข่มขืนแหม่มโน่นนี่นั่นไง
อืม
ที่ว่าอยู่เมืองไทยไม่ใช่ที่นี่
อืม
แต่ที่นี่ก็น่ากลัวอยู่นะ
มันข่มขืนพวกญี่ปุ่นบ้างอะไรบ้าง
อันนี้ด้วย อันนี้อร่อยกว่า
อืม
อันนี้มันไม่อร่อยเท่าเนาะ
อืม
เวลามาตำแบบนี้แล้วกลิ่นนะมันหายเนาะ
อืมเพราะมันหายเพราะว่ามันพริกคั่วไง
กลิ่นลมควันของปลาหาย
เพราะมันเราคั่วพริกแล้วมัน
แล้วถึงไม่ค่อยอยากหยิบไงแล้วกลัวกลิ่นลมควันมันเหม็น เพราะว่ากลิ่นพริกใช่ไหมกับหัวหอมมันจะฆ่า
อืมกระเทียมด้วย
อันนี้เขาบอกมีประโยชน์มากแล้วเนี่ย
อืมเหรอ
เขาบอกคั่วพริก
อืม
เขาบอกมันมีสารอะไรไม่รู้
เพราะว่า โบราณเขาก็ไม่เหนือเขาจำทั้งขวดนะ
เขาบอกว่ามันมีสารอะไรไม่รู้ชนิดหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าเวลาทานพริกสดอย่าทิ้งคั่ว
อืม วันนี้จะเอาที่แค่ฟันมาด้วยเนาะที่ว่า
ในกระเป๋า เจอพอดีไง ก็เลยถือโอกาสเลย
หยิบมาเลย
ถ้าหมูส้มนะ ถ้าทำกระดูกเลยก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่หรอก
ใช่ต้องมีผสมนั่นแหละอยากกินอันไหนก็ได้กิน พี่ก็ทำไว้ใครอยากเอาอะไร
ไปซื้อหมูสามชั้นที่มันเป็นชิ้นบางๆมาหั่นหั่นเล็ก
มันมีร้านหนึ่งลดราคาอยู่เขาอยู่
ๆอยู่ไหน
ของใส่เนโต้ โล
ไหนเมื่อกี้พี่บอกเลเวอร์ก็ลด
เลเวอร์รถไอ้ซิงเกิลปาร์ต ไอโอเขานวดก็ดีแล้วดีดีเยอะเลยแต่ก่อนเป็นลุ่มเปิ้ลเยอะตรงขาเดี๋ยวนี้หายแล้วไม่ปวดไม่ปวดอะไรไม่ปวดแล้ว
เขาดูโทรมดูแก่นะ
แก่มาก
พักหลังๆมาเนี่ย
ปล่อยตัว
เขาไม่เป็นยุงเงอเหมือนเมื่อก่อนนะเขาไม่เป็นเน้นๆยุงๆแต่เขายังไม่ได้แก่นะแต่เขาทำไมดูแก่
ก็ปล่อยตัวคน เขาทำงานยุ่งแต่งานเครียด
พวกเราก็ทำแต่งานเหมือนกัน
แต่เขาไม่ปล่อยวางไง
เขาไม่ปล่อยวางเรื่องอะไร
เดี๋ยวแม่เขาบนเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เขาทำสองที่สามที่
อืม
หนี้สินเขา เงินเดือนมาเขาก็หัก
ไม่ตัว
บอก
คนเรามันก็มีเรื่องทุกคนเนาะแต่มันอยู่ที่ว่าเราจะปล่อยวางได้หรือเปล่า
มีแต่พี่ แน่นอนพี่ไม่ซีเรียสนะรัฐ
อืม
เพราะว่ามันซีเรียสไปไม่ได้อะไรขึ้นมาแล้วพี่ป่วยด้วย
ทำร้ายตัวเอง
ใช่ลูกค่อยเหมือนกันเดี๋ยวนี้ค่อยไม่สนใจมัน มีทำให้มันกินมันจะกินก็กิน
ไปซีเรียสทำมาไปเพิ่มภาระตัวเองให้ป่วย เขาบอกว่าคนที่คิดมากจะนอนไม่หลับ
แน่นอน
แต่รัฐอ่ะ พอวางหัวลงปุ๊บหลับเลย
ดี
เขาเป็นคนที่หลับง่ายมากเลย หลับเหมือนเด็กอ่ะ
เหลืออยู่ห่อหนึ่งมั้งที่เอาไว้ในตู้เย็นช่องแข็ง
แต่ช่วงที่ทำ YouTube เร่งๆอ่ะจะไม่ยอมหลับ ฝืนจะไม่ยอมหลับฝืนไม่อยากหลับ อยากจะทำแต่ก็ง่วงอยากจะทำ
เมื่อคืนนี้ พี่ไปอาบน้ำที่นอนหัวค่ำ
อืม วันนี้ทำไมเป็นหิวข้าวมากๆเลยนะ
เราไม่ได้กินอะไรไง
ตอนเดินมามันไม่หิวหรอก แต่พอเวลาลงมือทานแล้วมันหิวต่อหิวต่อ
มันอร่อยอ่ะ
มันมีความรู้สึกมันเหมือนหิวอ่ะ
นี่เขาใส่มะเขือเทศนะ แล้วคนเขาใส่มะเขือเทศเขามะเขือเทศใส่
มะเขือเทศดิบเหรอ
นี่ไง
พริกเผ็ดอยู่เที่ยวนี้ มันแก่นะ
มันแก่
พี่ว่ามันจะมาเก็บไหมนะมันดึงหญ้าออกหมดเลยนะ มันก็ปล่อยให้แก่ไปเลย
มันปลูกแล้วใครจะเก็บก็เก็บไปเนี่ย มาทันก็ได้กินไม่มาไม่ทันเขาก็ไป <laughs>
ไม่ว่าเก็บเถอะ
เนี่ยตำลึงเนี่ยพี่ต้องไปถึงพี่ต้อง
พี่จะทำยังไง
ทำความสะอาด เด็ดยอดมันก่อน เอาใบไอ้เนี่ยเอาไว้ทำ ตำ จะไม่กินบัวให้หมดหน่อย นี่เห็นไหมมันอ่อนเห็นปะ เม็ดมัน วิตามินกินไปเลย หมดหมด
น้ำพริกเผาเราซื้อมาปีที่แล้ว
อ่าฮะ
อยู่ในขวดใส่ตู้เย็นไว้ไม่รู้บูดยังไม่รู้ ที่ว่าคุณน้อยซื้อให้กระปุกละ15
เหรอ
เขาบอกว่าเอาไว้ได้เป็นปีเขาว่าอย่างนี้
ได้เป็นปีถ้า
ในตู้เย็นนะ
ใช่ถ้าเราเอาช้อนตัก ตักแล้ว
อยู่ในขวดแก้วเนี่ย
ถ้าเราช้อนตักไม่เอามือไปกินแบบนี้นะ เออไม่บูด
ก็เอาช้อนตักนั่นแหละ2 กระปุก
อืม
ยังไม่เปิดดู ที่ว่าสั่งกับคนไหนไม่รู้ในรถหมดนั่นแหละ
อืม
ที่ว่าเขาฝีมือดีนะร้านเขาทำดีนะเนี่ย
อืม
15 ออย กระปุกละ15 ออย ต้นไม้หนาแน่นมากเลยเนาะ วันอาจารย์หน้าน่ะเห็ดออกเยอะเลย
ถ้าฝนไม่ตกก็ไม่ออก เชื่อดิเพราะว่ามันไม่ได้กินนะ
ก็ดรอปอีกเหรอ
มันไม่โผล่ไงมันไม่ชื้นไงมันจะออกได้ไงมันแห้งถ้าฝนไม่ตกให้มันตก2-3 วันเนี่ย เห็ดโผล่เลย
แต่มันโผล่แล้วนี่3 ดอกเมื่อกี้เนี่ย
โผล่อยู่มันโดนน้ำตรงไหนมันโดนน้ำมันก็โผล่เราไปดูทางนู้นด้วยกินเสร็จแล้วก็เดินไปทางนู้น
ไปดูไก่เหรอ
แสดงว่าป่านี่ป่าทึบแล้วน้ำไม่ไหลลง
ทึบจริงๆทึบจริงๆเลย
อืม แล้วฝนไม่ค่อย อืม
แบบว่าฝนไม่ไหลลงข้างล่าง
อืม
หมายถึงมันเกาะอยู่บนใบไม้
ใช่ ตกมามันก็เด็นไปไงมันไม่เหมือน
แล้วก็จะระเหยไป
อืม
ถ้าตกไม่เยอะจริงๆก็ระเหยไปตามใบไม้ ใช่ไหม
ใช่แล้ว ที่เลเวอร์เนื้อเนี่ยมันลดราคา เนี่ยเนื้อตัวนี้
ลดราคา
4ออย49 ชิงเกิลปาร์ต
เมื่อวานนี้ก่อนเขาแวะอะไรลืมเลเวอร์หรืออะไรไม่รู้เขาซื้อมะม่วงมาไม่ค่อยสวย
อืม
นี่ไงมันไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่
อืม
3 ลูก
อืม
แต่เขาก็ชอบซื้อมานะ
เขาเห็นเจ้ากินไง
เขาชอบซื้อมามีน้ำใจอยู่
อืม
แต่ถ้าสามีซื้อจะซื้อสวยมาก จะเป็นลูกใหญ่ๆแข็งๆสวย
เขาซื้อเป็นแล้วไงว่า
ถ้าไม่สวยเขาไม่ซื้อเลยสามี
กินให้หมดเอ้ยเสียดายของ
เป็นคนซื้อของเป็นไง
จะหมดแล้ว
อ๋อปลายข้าว
บอกจะเอาไปเลย ไปกินอันอื่น เยอะแยะ
อืม ไหนดูสิ
กินให้หมด จะได้เบา
อะไรล่ะที่มันหนัก
พวกนี้แหละเนี่ย
ให้มันเป็นหนักในท้องเหรอ
ใช่เนี่ยข้าวเนี่ยมัน
พี่ก็หยิบอันนี้ไปมันจะได้หนักในท้อง
กินผักได้เหมือนเจ้าเนี่ยค่อยสมบูรณ์ ค่อยกินได้สดๆไม่ค่อยได้ทุกอย่าง บางคนกินสลัดแหน่ได้สดๆยิ่งดี
สะระแหน่รัดไม่
ไม่พี่ก็แม่
ชอบลวก ไม่ชอบลวกสะระแหน่แก
พี่
งผัด
ผัดพี่เอาอยู่
รัดชอบผัดชอบแกงใส่วุ้นเส้นแล้วก็ผัด ถ้าดิบๆรัดไม่ทานสะระแหน่มันแข็ง
ใส่เนี่ย พี่ก็ไม่ทาน
สะระแหน่มันเป็นแบบฉากๆอ่ะพี่
โทรศัพท์ค่อยแมทหมดแล้ว โทรหาพี่มาไม่ได้แล้ว
เสียงเด็กมาแล้ว
ไหน
เด็กกับพ่อ เดินมายิ่งเงี้ยยิ่งเงี้ย
เนี่ย มาตอนนี้ก็ได้กินแต่ขนมแหละ
ค่ะ
เด็กแล้วมันมา
แต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยให้ลูกเขานะ เนาะ เขาจะบอกว่าไม่ต้องเอา
ฝรั่งบางคนก็ไม่อันนี้ เขาเหมือนเขา
บางคนก็ไม่ถือ
ไม่ได้ผัวสวยเอาไป
บางคนถือบางคนไม่ถือ มาทิ้งขยะหลังพี่
ใครกินข้าวหมดทีหลังอ่ะจะได้ผัวสวยเขาว่าก้อนสุดท้าย
จริงเหรอ ใครเป็นคนบอก
เขาบอกไม่ว่าขนมไม่ว่าอะไร
เขาไหน
<laughs> ตำราเขาบอก <laughs>
อืม
เขาไหน
<laughs>
เขาควายมั้ย
เขาไหน งอแง
เอาไว้อุ้มนะเอาไว้อุ้มหน่อยเนี่ย
งอแง งอแงจะให้พ่ออุ้มเหรอ ใช่ไหม ใช่ไหมพ่อเขาไม่ยอมอุ้ม พ่อไม่เอาใจลูกเลย
ลองไปมันจะได้เขาเรียกว่าฝรั่งถ้าลูกร้องเนี่ยเขาบอกกับปอดขยาย
แล้วก็ไม่ค่อยเอาใจลูกนะ เวลาเดินไปนะไม่อุ้มนะ ตอนเป็นเด็ก เวลาไปซื้อของซื้ออะไรแล้วแต่ถ้าสมมุติว่า <coughs> จะซื้อของเล่นให้ถ้างอแงแล้วนั่งลงกับพื้นนะ เหมือนเด็กมันงอแงมันจะร้องเอาของใช่ไหมนั่งลงกับพื้นแล้วเดินหนีเลย แล้วเขาก็จะฝึกนิสัยเขาจะจำเลยว่าทีหลังเขาจะไม่ทำอย่างนั้นอีก
อืม
ไม่การโอ อยากร้องร้องไป
อืม
อยากนั่งนั่งไปฉันเดินหนีเลย
อืม อืม
แล้วเด็กเขาจะจำนะทีเนี้ย ว่าถ้าทำแบบนี้เราจะไม่สนไง แต่อเล็กซานดราเนี่ยจะบอกเลย สมมติว่าเดินไปข้างนอกเนี่ยไปอะไรนะ
เฮ้ยแต่อร่อยว่ะเนาะหมูส้มไหม
ไปเซลนาใช่ไหม
อืม
ไปเซลนาจะบอกเลยอเล็กซานดราวันนี้มาม่าจะพาไปซื้อเสื้อผ้า
อืม
เธอจะได้ประมาณ8 ชิ้นนะ เพราะว่ามาม่าเตรียมไปแค่นี้มีแค่นี้เขาจะจำไว้เลยนะ
อืม
พอไปถึงร้านนะเขาจะว่าอ้าวไหนเมื่อกี้เธอบอกว่าฉันจะได้แค่นี้ทำไมเธอซื้ออยู่แล้วเธอมีเงินจ่ายแล้วมาม่า
อืม
เขาเลยจำเท่าทุกวันนี้ไง
อืม
เป็นวิธีที่สอนแล้วจำในหัวไง
อืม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 
จำเท่าทุกวันเนี้ย ให้เป็นคนรู้จักเก็บใช้เงินไง
แต่ก่อนมาที่เก็บเงินจะตาย เงินนี้ใช้แย่
ไม่แย่หรอกเดี๋ยวเขาก็ดีขึ้น เอาทานทีนี้มะม่วง
อืมกินกับป่นเนี่ยอร่อยมะม่วง
ปอกอย่างนี้ไม่ต้องปอกมากเยอะ เราจะทานค่อยสอยออกนี้ อร่อย บ๊ายบายค่ะอิ่มแล้ว
อืม